ภาพไอโซเมตริก ภาพด้านหน้า ภาพด้านข้างขวา ภาพด้านบน ระยะ L ระยะ H ระยะ R 45 องศา ระยะ R ภาพด้านหน้า ภาพด้านบน ภาพด้านข้างขวา ขนาดเส้นหนา 0.7 มิลลิเมตร ขนาดเส้นหนา 0.35 มิลลิเมตร ขนาดเส้นหนา 0.25 มิลลิเมตร